ดีไหม
ยังเออรู้สึกตื่นเต้นนะ เวลานี่นี่จับแมงมุม
เข้าไปห้องไปห้องห้อง
นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์แมลงสยามนะคะ ค่าเข้าคนละ แปดสิบบาทนะคะ
นี่โบชัว
อันนี้เป็นโบรชัวร์
อืม
เข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่ เคจิจะสนใจมาก ไอ้พวกตัวด้วงอะไรพวกเนี้ย
ก็ ประมาณเนี้ย
ยู
เล็กๆเออ
ยูเคยเลี้ยงเล็กๆใช่ไหม
ที่ประเทศไทยอ่ะก็ใหญ่มากอะ
อืม
อืม เนี่ยใหญ่ที่สุดในโลก
เหรอ
อืม
อืม อันนี้ใหญ่ที่สุดในโลกอะ เคจิบอก ไม่มี reference อะไรทั้งสิ้น
<laughs> มี reference
ไหน
อืมนี่
นี่นี่นี่
ไอ้นะอันเนี้ยผู้ชาย
อันนี้อันนี้ อันไหน อันไหนผู้ชาย
อันนี้
อันนี้ผู้ชายอ่ะ
อืมอันนี้ผู้หญิง
อันไหน อันข้างล่างข้างล่างผู้หญิง
นี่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  อืม
ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ มี reference เราด้วย
อืม
มีตั๊กแตนใบไม้ แมลงทับสีสวยๆค่ะ แต่ว่าชอบอันเนี้ย เป็นสีสีม่วงม่วงฟ้าฟ้าๆแบบเนี้ยสวยมากเลย อันนี้เป็น ผีเสื้อยักษ์
ผีเสื้อยักษ์ค่ะ ถ้าชื่อทางการก็คือ
พิซซ่ายักษ์
Giant Silver Moth เป็นผีเสื้อ
อืม
อืม
ขนาดใหญ่เนาะ ถ้าประเทศไทยจะเรียกรวมๆว่าผีเสื้อหนอนกระท้อน
ผีเสื้อหนอนกระท้อน
อ๋อนี่สวย
นี่อุ๊ยดักแด้สวยมาก
ใช่ค่ะ
ดักแด้เป็นสีทองสวย
ตัวดักแด้นี้เขามักจะเรียกว่าเป็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนาะ
อืม
เพราะว่ามันสีเหมือนกับลูกตุ้มสีทอง
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Butterfly Garden นะคะ หรือว่าสวนผีเสื้อนะคะ นี่กำลังจะเดินเข้าประตูไปนะคะ ในนี้มีผีเสื้อเยอะเลยดู โอ้เยอะมาก
อุ้ย
นี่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 
ชอบซีรวนเหรอ
อืม มันชอบสีเหลืองแน่เลย รู้สึกเหมือนเป็น
ว่าชอบไอ้อะ
โน ไม่ได้ชอบยูหรอก หรือเปล่า โอ้ยยูจับผีเสื้อได้หรอ แค่จับผีเสื้อ ยูทำไมยูทำได้ไออยากทำบ้างอ่ะยูทำ
อืม
คำแนะนำนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวสวนผีเสื้อให้ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ เพราะว่าเคจิใส่เสื้อสีเหลืองผีเสื้อมาเกาะหลายตัวมากเลยค่ะ หลายครั้งอะค่ะแต่มินใส่สีขาวมาไม่เกาะเลย เนี่ยอยู่ๆมันก็บินมาเกาะเคจิเองเลยอะเนี่ยทำไมฉันอิจฉาเคจิอะคือผี
อืมมาเร็วมาเร็ว
ใช่
อืม
This butterfly love me อะมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว
มาเร็วมาเร็ว มาอีก
เอามาอีกอุ้ย
เฮ้ย
หยียืดหยี ตัวนี้ต้องบอกก่อนเนาะว่าน้องไม่มีพิษ
นี่
เป็นแค่สารไซยาไนด์เฉยๆสารส้ม
อืม
ไว้ปล่อยไล่มาลงแมลงเนาะ และอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
น้องเขาไม่มีขามากถึงหนึ่งพันนะคะ มีขาแค่เจ็ดร้อยสิบเท้าเท่านั้นเอง
อืมอันนี้เป็นหนอนด้วง
อืม <laughs> ใหญ่มาก
อืมตัวใหญ่มาก
มีตัวใหญ่กว่านี้นะคะ เท่าฝ่ามือเลยค่ะ
มีตัวใหญ่เท่า
มันเป็น
ไป
ฝ่ามือได้ด้วย
ถ่ายรูปเลย push push push
กินอาหาร
อืม
ตัวนี้เป็นหนอนแมลงชนิดหนึ่งนะคะ
นี่
กำลัง
เป็นหนอนโปรตีนสูงเหมาะให้น้องๆทาน แต่คนเลี้ยงอาจจะรู้สึกยีๆนิดหน่อย
โอเคกินอืมน่ารักแบบไม่มีเกล็ด
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเกล็ดเลย
เออ
โอ้นุ่มมากอืมตัวนิ่มๆอ่ะ
มาเลย
<laughs>
อ่ะโอเค
นี่
นี่
หนัก
หนักไหม
อยู่มานี่
อืมนี่อันนี้แมลงป่อง
อ๋อครับ
ไม่ได้ไม่ได้ตัดค่ะ
อ๋อมาได้ครับ
ใช่แต่ถ้าตัวใหญ่แบบนี้พี่จะไม่ค่อยแรงนะคะเขาจะไปเลียนตรงกล้ามนะคะ
อืม อ๋อ
อืม
ถ้าแบบตัวเล็กๆแบบนี้อาจจะปวดนะคะ
อืม
อื ม
ยิ่งตัวเล็กยิ่งพิษหนักค่ะ
อืม
อืม
โอเคค่ะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังเอ้ารู้สึกรู้สึกตื่นเต้นนะ <laughs> เวลามันขยับแล้วก็ตื่นเต้น
อืม
เดี๋ยวเคจิจะลองจับแมงมุม
ทารันทูล่าโกลเด้นวิงค่ะ
อืม ยูทำ
แป๊บนึง
นี่ยูจับแมงมุม
เข้าไปห้องไปห้องในห้องรวมก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นทารันทูล่า golden knee เนาะเป็นสายพันธุ์ที่เชื่องที่สุดของทารันทูล่าแล้ว
ตารันจูล่า
อ๋อ เชื่องที่สุด
คือเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงได้น้องจะไม่กัด
อืม ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แมลงสยามนะคะ มินก็รู้สึกว่าประทับใจที่นี่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเห็นแมลงต่างๆมากมายจากทั่วโลกที่เขาสตาฟเอาไว้นะคะ แล้วก็ได้ได้สัมผัสแมลงจริงๆด้วย รู้สึกโอเคมาก เหมาะสำหรับเด็กๆที่อยากจะไปแบบเรียนรู้เลยนะคะ แล้วสำหรับเคล่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
Hmm. I'm excited. I was excited to see insects and lizard, and also we can touch,
อืม
so we can have some experience with insects and lizard. แล้วก็มี insect
อืม
Hercules
อืม
beetle
อือฮึ
the uh, most อะไรนะ
Longest longest in the world
longest uh, biggest beetle
ไม่ใช่ biggest it's not biggest
อ๋อ
it's longest
ยาวที่สุดเหรอ
ใช่
อ๋อยาวที่สุด
อืม
ในโลก
ใช่
อืมแต่จริงๆเอ่ออยากดูว่าอะไร Hercules
อืม
อืม so maybe somewhere in Thailand, I'm not sure. อืม but yeah, it was good experience for me.
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปของพวกเรา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ